5 6 7 8 9 10ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมออกมาปั่นจักรยานนะฮะ พร้อมกับความคิดที่ว่า อยากจะถ่ายวิดีโอนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดประเด็นไหนนะ ก็เลยจะปล่อยให้เป็นไปตาม feel แล้วกันนะ ปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ คิดอะไรได้ก็จะพูด ไม่แน่นะ นี่อาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ก็ได้ ที่แบบว่า ปั่นไปพูดไป ปั่นไปคิดไปอะไรอย่างเงี้ย แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ตอนนี้นะผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ บอกเลยว่า ช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากนะปลายฝนต้นหนาว คือโคตรชิลอ่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยมองไปทางไหนทุกอย่างมันก็จะแบบเขียวๆไปหมดเนาะเพราะว่า ฝนมันเพิ่งตกไป คือบรรยากาศดีมาก ฉะนั้นนะ ใครที่อยู่ขอนแก่นนะครับ หรือว่าใครที่มาเที่ยวขอนแก่น หรือแม้แต่คนที่อยู่ในขอนแก่นเองเนี่ย ถ้ายังไม่ได้มีโอกาส มาออกกำลังกายนะครับ หรือว่ามาพักผ่อน ในมข.เนี่ย บอกเลยว่า มาเถอะ เนี่ยดูดิ ซ้ายมือนะฮะ บรรยากาศโคตรดี คนก็มาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ แล้วทุกอย่างมัน ชิลอ่ะ มันชิล ก็อย่างที่บอกไปนะ ว่าผมอาจจะคิดประเด็นอะไรไม่ออกหรอก แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วอยาก มาถ่ายวิดีโออ่ะ เรื่องหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวนะฮะก็คือ ช่วงนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนตารางการฝึกซ้อม มาเป็นตอนเช้า น่าจะเกือบ 100% นะฮะ เพราะว่า ผมต้องลงฟูลมาราธอนนะครับ หรือว่า 42.195 ในช่วงต้นปีหน้า แล้วก็ ผมต้องพาลิลลี่เนี่ย วิ่งให้จบฟูลมาราธอนครั้งแรกให้ได้ ซึ่ง เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่า ทุกคนก็คงจะรู้แหละการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะคือ มันต้องใช้ ระเบียบวินัย การฝึกซ้อมที่มันถึงด้วย ไม่ใช่แค่ว่า คิดอยากจะไปวิ่งก็ไปวิ่งอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ผ่านมา1 เดือนนะครับ หลังจากที่ ลิลลี่ได้เข้าค่ายฝึกซ้อมการวิ่งมาราธอนเนี่ย ผมก็พบว่า เขาก็ทำได้ค่อนข้างดี ซ้อมแทบจะ เป็นไปตามที่โค้ชบอกเลยนะฮะ การซ้อมมาราธอนครั้งนี้ต้องบอกกันว่า มีโค้ชควบคุมนะฮะ มีโค้ชควบคุม ซึ่ง มันเป็นโปรเจกต์หนึ่งของ ขอนแก่นมาราธอนนะครับที่ร่วมกับ Being แล้ว เขาก็จะคัดเลือกคนที่แบบว่า มีความต้องการจะจบมาราธอนครั้งแรกให้ได้ เขาก็จะทำการฝึกซ้อมให้ นะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณโค้ชก๊อฟด้วยนะครับโค้ชก๊อฟจาก Sub 4 Runner นะครับที่ ช่วยให้ feedback เนาะ แล้วก็ ช่วยสอนเทคนิค เกี่ยวกับการวิ่งนะครับหลายๆคนบอกว่าอ้าว ก็ในเมื่อผมจะวิ่งกับลิลลี่ด้วยอยู่แล้วทำไมผมไม่โค้ชเอง บางทีเว้ย คนใกล้ตัวพูดแล้วมันมักจะไม่ฟังนึกออกป่ะ บางทีต้องให้คนอื่นพูด หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ผมเองก็น่าจะมีประสบการณ์มาบ้างน่าจะแบบโค้ชได้สอนได้อะไรเงี้ยแต่เอาจริงคนใกล้ตัวไม่ค่อยฟังกันเว้ย ต้องให้คนอื่นพูดถึงจะเชื่อ ฉะนั้น นี่ก็เลยเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งนะครับที่ มีโค้ชเข้ามาให้เขาฝึกสอนเถอะแล้วก็ทำตามซึ่งผ่านมาเกือบ1 เดือนแล้วทำได้ค่อนข้างดีเลย แล้วผมเองก็ต้องปรับตารางด้วย คือพยายามทำตามเขานะตื่นมาเช้า ออกไปวิ่ง หรือบางวันถ้าไม่อยากวิ่งหรือว่าจะต้องทำกิจกรรมอะไรหนักๆตอนเย็นเนี่ย ผมก็เลือกที่จะมาปั่นจักรยานแบบนี้แทนนะซึ่งก็เป็นฟีลลิ่งที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า ผมหยุดปั่นจักรยานไป หลายปีเลยนะ ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดอีก เพราะผมรู้สึกว่า โอ้ยวุ่นวายว่ะปั่นจักรยาน กว่าจะ เตรียมของกว่าจะแต่งตัวช่วงนี้ผมก็เลยมาถามตัวเองว่า เฮ้ยจริงๆเนี่ยมันยุ่งยากที่อะไรวะมันยุ่งยากที่ตัวเราความคิดเราหรือว่าอะไรทำไมเราจะไปปั่นไม่ได้ก็แค่ปั่นจักรยาน สุดท้ายเชื่อไหม ผมมาพบว่า ความยากของการปั่นจักรยานน่ะคือ ไอ้การใส่เสื้อแบบ racing ของจักรยานอ่ะเสื้อรัดๆเสื้อสแปนเด็ก ทุกครั้งที่ผมใส่ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งจริงจังว่ะซีเรียสว่ะแม่งต้องออกไปปั่นเร็วต้องไปทำ performance อะไรเงี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดซะงั้น ถ้าวันไหนอยากปั่นจักรยานผมจะแต่งตัวชิวๆแบบนี้ฮะ ก็คือใส่เสื้อวิ่งแม่งเลย ใส่เสื้อวิ่งเสื้ออะไรที่มันแบบสบายๆแล้วก็พร้อมที่จะออกมาเลย คือ ทำให้คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็น solution ที่ดีเพราะว่ามันไม่ต้องรู้สึกแบบอึดอัดแล้วก็แบบโอ้โหจะต้องซีเรียสตลอดเวลา สบายตัวขึ้นเยอะรู้สึกง่ายมาก นี่ครับบรรยากาศโอ้โห พอเห็นโคมแบบนี้ทีไรเนี่ยทำให้เรา รู้ได้ทันทีว่าลอยกระทงนะฮะเทศกาลลอยกระทงกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว ทุกๆปีนะครับมข.เขาจะมีแบบนี้ ถ้าเกิดใครได้แวะมานะ ช่วงนี้จนถึงช่วง ลอยกระทงแล้วก็หลังจากนั้นนิดหน่อยน่าจะถึงปีใหม่เลยแหละเขาจะยังติดโคมนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะมาถ่ายรูปเถอะสวยดีแล้วเดี๋ยวพอถึงวันเนี่ยช่วงค่ำๆเขาจะเปิดไฟตลอดด้วยนะคือมันแบบโอเคมากๆเนาะเนี่ยยาวไปจนถึงถนน ตรงนี้นะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆปั่นดูนะ เนี่ยดูดิทุกคน สวยนะ ใครแบบมาวิ่งเช้า มาปั่นจักรยานตอนเช้าเนี่ย ช่วงนี้วันเสาร์เนี่ยเขาจะมีตากล้องอยู่แถวนี้นะฮะ คอยเก็บรูปคุณอยู่ ซึ่งก็ สวยงามนะฮะตากล้องมืออาชีพ อุปกรณ์ราคาเป็นแสนหลายแสนด้วย ฉะนั้น มาเอารูปสวยๆกันนะครับพูดถึงตากล้องแล้วก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาวิ่งนะฮะแล้วได้รูปสวยๆกลับไปเนี่ย ถ้าเกิด เข้าไปโหลดรูปของพี่ๆเขา สนับสนุนพี่ๆเขา ได้ด้วยการ โอนค่ากาแฟ ค่าข้าวเช้านะฮะ โอนให้พี่ๆเขาได้นะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับที่ เขาออกมา ถ่ายรูปให้พวกเรานะฮะ ซึ่งบอกเลยว่า หลังๆเวลาผมให้พี่ๆน้องๆเขาถ่ายรูปให้เนี่ย ผมมักจะโอนเงินให้ตลอด เพราะผมรู้ว่าเฮ้ย แม่ง สายนี้อะมันเหนื่อยนะ กว่าที่คุณจะ ตื่นเช้า แบกของออกมา หาจุดหาแสงหามุม ตั้งกล้องตั้งไฟ เพื่อที่จะเก็บรูปให้ทุกคนที่มาวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ย ไม่ง่ายเลย แล้วทุกอย่างมันมีราคาเนาะ มันมีค่าใช้จ่ายฉะนั้น ก็ ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ผมว่า จะทำให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆช่างภาพเขาได้ดีเลย สวัสดีครับ เส้นทางทางซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่รู้เห็นป่ะน่าจะเห็นนะเพราะว่ามันกล้อง360นะ อันนี้เขาเรียกว่า แปลงเกษตรนะครับ หรือว่าถ้าเปิด location เนี่ยมันจะขึ้นมาว่าเป็น อุทยาน แปลงเกษตรอะไร something เป็นเส้นทางที่ ทุกคนสามารถมาปั่นจักรยานได้นะครับ แล้วก็มาวิ่งอย่างนี้ได้มันเป็น loop ละ 2.5 กิโลเมตร ซึ่งเป็น loop ที่ ใช้ในการฝึกซ้อมได้ดีเลยนะครับเพราะว่า มันมีทั้งเนินขึ้นแล้วก็ เป็นเนินลง กำลังพอดีพอดีนะไม่ได้ชันจนเกินไป คือ เอาง่ายๆว่าวิ่ง4รอบก็10โลแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันควบคุมได้ง่ายมากเลยถ้าเกิดใครอยากจะวิ่ง10โล บรรยากาศดีๆนะครับ ถ้าแวะมาขอนแก่นก็มาที่นี่ได้ ผมว่าบรรยากาศดี และเนี่ยนี่เป็นแค่จุดหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าที่ทุกคนเห็นรอบๆตรงนี้ สามารถวิ่งได้หมดเลยนะครับ คุณจะเก็บระยะฟูลมาราธอนเลยก็ได้ในมข.นะครับ มันมีพื้นที่เพียงพอให้คุณ สามารถวิ่งได้ขนาดนั้นเลยนะ แล้วโดยเฉพาะ วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเกิดมาวิ่งหรือว่ามาปั่นจักรยานนะออกกำลังกายในโซนนี้เนี่ย จะเห็นว่าคนมาเพียบ นึกว่ามีงานวิ่งอ่ะคือเดี๋ยวนี้คนมาออกกำลังกายเยอะมากนะครับถือว่า เป็นกระแสที่ดีนะฮะ วันนี้นะฮะก็ตั้งใจที่จะมาปั่นประมาณ20โลนะเบาๆชิวๆสบายๆไปเรื่อยๆไม่เร่งรีบ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในความตั้งใจนะที่ ผมจะกลับมาทำคือกลับมาปั่นจักรยานให้บ่อยขึ้น แต่จะไม่เน้นความเร็วเหมือนสมัยก่อนแล้ว คือต้องบอกว่า ย้อนไปในช่วงปี 2014 ถึง 2016 ประมาณนี้ ซึ่งเป็นช่วง หนึ่งที่จักรยานบูมมากในบ้านเรานะครับ คนมาปั่นจักรยานเยอะมาก ช่วงนั้นเนี่ย ผมก็เป็น คนที่ปั่นบ่อยนะ ออกปั่นมาละ60โล70โล วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ออกแบบ ปั่น100โลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เน้นฝึกซ้อมทำความเร็ว ก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกนะต้องยอมรับ เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง แต่ว่า คงไม่ใช่ตอนนี้แล้วฮะ ถามว่ายังชอบความเร็วไหมยังชอบนะ แต่ถ้าจะให้ไปซ้อมเพื่อ ทำสปีดเหมือนสมัยก่อนเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะ อยากจะกลับมาปั่นให้สม่ำเสมอแล้วก็เน้นใช้ในการ Recovery หลังจากการวิ่งมากกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า ปั่นไปเรื่อยๆไม่ต้องเหนื่อยมาก ผมว่ากำลังดี แล้วอย่างหนึ่งที่ชอบกับการปั่นจักรยานเนี่ยคือ มันลด การปะทะเนาะลด Impact ของร่างกาย มันไม่เหมือนวิ่งอ่ะวิ่งคือมันค่อนข้างที่จะกระแทกนะ ตึบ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 ใช่ไหม แต่ว่าจักรยานเนี่ยคือ มันควงขาไปเรื่อยๆแล้วร่างกายมันไม่บอบช้ำมาก มันทำให้เราแบบ ฝึกหัวใจได้ค่อนข้างดี ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ แช่หัวใจโซน2นานๆนะ ฝึกหัวใจโซน2นะ ผมว่ามาปั่นจักรยานนี่เป็นทางเลือกที่ดีมากเลย นะเพราะว่ามันสามารถควบคุมได้มันไม่ต้องกระแทกร่างกายมาก ใครจะเจ็บเข่า หรือว่าเจ็บเรื้อรังข้อเท้าอะไรเงี้ย ผมว่ามาปั่นจักรยานน่าจะช่วยให้Recovery ได้ดีขึ้นนะ อันนี้ผมแนะนำนะ ก็ลองดู บ่นไปเรื่อยฮะ พูดไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่า ช่วงหลังไม่ได้ค่อยได้มาถ่ายวิดีโออะไรเลยนะครับ ไปเจอเพื่อนๆตามงานวิ่ง เขาก็ถามว่า เดี๋ยวนี้ไม่รีวิวแล้วเหรอ ไม่เห็นจานรีวิวอะไรเลย รอป้ายยาอยู่นะ ซึ่งผมต้องบอกตรงๆนะว่าจริงๆแล้ว where2run ก็ยังคงรีวิวเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดติดตามในเพจเนี่ย ก็จะมีการโพสต์รองเท้า โพสต์กิจกรรม ที่มีสาระบ้างไร้สาระบ้าง แต่จริงๆเราก็ยังไม่ได้หยุดซะทีเดียวนะ ถามว่าทำไมถึงโพสต์น้อยลง เพราะว่า ต้องยอมรับว่าการทำคอนเทนต์เนี่ย ไม่ใช่งานหลักของเราเนาะ หลายๆคนที่ติดตามก็จะรู้ว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ใช่งานหลักของพวกเรา ฉะนั้น พอเราอยู่ในวัยที่แบบ โตขึ้น ความรับผิดชอบเราก็มีมากขึ้นนะฮะ เราอาจจะต้อง ให้เวลากับการทำงานหลัก มาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่ เราก็มาทำสิ่งนี้แหละทำคอนเทนต์ซึ่ง ก็ถือว่ามันเป็น hobby ที่ดีนะครับ ซึ่งในจุดเนี้ยผมก็คิดว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่า ถ้าคอนเทนต์เป็นงานหลักอ่ะ มันคงจะเป็นอะไรที่แบบกดดันแล้วก็เครียด ถ้าเกิดมันเป็น main income นะเป็นรายได้หลักเนี่ย พอเดี๋ยวนี้เนี่ย อัลกอริทึมต่างๆระบบการไลค์การแชร์ การไลฟ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมาก นะครับ พูดตรงๆว่า ถึงแม้เราพยายามจะตามไม่ทันอ่ะเราก็ไม่สามารถทันมันได้หรอกมันเปลี่ยนไปทุกวัน นะฉะนั้นให้มันเป็น hobby อย่างเงี้ย ผมว่าโอเคละเพราะมันทำให้เราสามารถยัง enjoy กับมันได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องรู้สึกกดดันจนเกินไปนะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ยังคงจำได้นะ ไปงานก็ ทักทายสอบถาม นะครับว่า ยังทำอยู่ไหมไม่ทำแล้วเหรอ พี่ๆแบรนด์ต่างๆนะครับที่ยังคงให้โอกาส ส่งรองเท้าส่งของอะไรมาให้ ทั้งที่เราก็ค่อนข้างที่จะโพสต์น้อยลงมากนะ ขอบคุณมากที่ยังคิดถึงกันนะครับ ก็จะขอพูดตรงนี้เลยฮะแทนอาจารย์พัฒน์ด้วยเพราะว่าก็มีความคิดคล้ายๆกันนี่แหละคือ มันเรื่องนี้มันเป็น hobby นะฮะเราอาจจะไม่ได้ทำเป็นงานหลักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสนะ เราสนุกกับ Product เราสนุกกับ สินค้า หรือว่า enjoy การใช้งานอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็จะรีวิวมันแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงว่าเราจะหายไปไหน คือ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ไม่มีแล้ว burnout <laughs> เลยจุดนั้นมาแล้ว เลยจุดนั้นมาแล้วการ burnout อะไรต่างๆผ่านมาแล้ว ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าโอเคเข้าใจจังหวะชีวิตของตัวเองละก็ค่อยๆ เป็นไปตามนั้น พูดอะไรไม่รู้ไร้สาระนะ พูดไปเรื่อยนะ ก็เอาเป็นว่านี่แหละ feel มันจะประมาณนี้สำหรับ การปั่นจักรยานแล้วก็ออกมา แชร์ something ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ถ้าเกิดชอบ format แบบนี้นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปมีโอกาสก็จะมาว่ากันใหม่กับประเด็นต่อไป โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอไปปั่นต่อก่อนอีกสัก10 โล เจอกันครับ